เมื่อผู้ที่ตายไปทำบุญและบาปใดๆในโลกนี้เล้วบุญและบาปนั้นจะติดตามเขาไปเขาจะได้รับบุญและบาปนั้นแน่นอนบุญและบาปนั้นจะติดตามเขาไปเหมือนเงาตามตัวเขาไปฉะนั้นบุญและบาปนั้นแหละคือยางแห่งจิตใจยางแห่งชีวิตพระพุทธเจ้าท่านก็เลยสรุปให้เห็นว่า กรรมังเขตตังการกระทําด้วยกายด้วยวาจาอันประกอบด้วยเจตนาแห่งใจนั้นเป็นเปรียบเสม,มือนแผ่นดินถ้าเจตนาดีก็ทําทดีพูดดีคิดดีที่มาว่ากรรมังเขตตังกรรมที่กระทําด้วยเจตนาทางจิตนั่นแหละคือแผ่นดินตันหาสิเนหูตันหาคือยางเหนียว วิญญาณนังพิชังวิญญาณคือเมล็ดพืชเมื่อวิญญาณน,นั้นยังมีตัณหาก็แสดงว่าวิญญาณน,นั้นไม่สิ้นกระแสจะต้องไหลตัณหานี้พวกเราก็พอพูดถึงตัณหาก็บอกว่ามันไม่ดีจริงๆตัณหานี้ยังไม่ดียังไม่ชั่วเป็นตัวแปลอยู่กลางๆเมื่อใดอยากดี ตัณหาดีก็เกิดขึ้นที่มาปฏิบัติธรรมนี่ได้ย้อนตัณหาอยู่ผัวหลังคนมาไปปฏิบัติธรรมน้ำเพลินกว่านะ้อคือสิได้บุญดังเทือศาสตร์หนามีเกิดมาดีกว่าเกา่าหลังคนก็คือว่าไปปฏิบัติธรรมดีๆบางทีได้ฌานได้หูทิพตาทิ์ไปปฏิบัติน้ำพรมน้ำเพลินกว่านะ้าบางทีได้เห็นเลขเห็นหวยตัวดีๆโยนใส่ปากะแก่แกันยันคือสิรวยนี่มาด้วยตัณหา ท่านจึงบอกว่าคนเรานี่ตัณหาสัมภวาตันหาสัมภูตาตัณหานิตยาตัณหาปหาตภาเราเกิดมาพร้อมกับตัณหาเราเป็นอยู่ด้วยตัณหาเราได้อาศัยตัณหาพาไปทำบุญได้อาศัยตัณหาพาไปทำบาป จึงบอกว่าตันหานิสยังได้อาศัยตันหาอยู่นะตันหาปหาตพังสุดท้า